สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 14 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 กายารีเฉือนชนะเวโรนา 1-0 คืนวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 โคโมเสมอกับมอนซา 1-1 เอซิมิลานชนะเอมโปลี 3-0 โบโลญญาชนะเวเนเซีย 3-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 อูดิเนเซ่แพ้เจนัว 0-2 โตริโนแพ้นาโปลี 0-1 ปาม่าชนะลาซิโอ 3-1 ส่วนคู่ระหว่างฟิออเรนติน่ากับอินเตอร์มิลานนั้นต้องยกเลิกการแข่งขันนะคะ เนื่องจากในนาทีที่ 17 เอดูอาโดโบเวของฟิออเรนติน่าได้หมดสติและล้มลงในสนาม แต่ว่าณตอนนี้อาการของกองกลางชาวอิตาเลียนนั้นปลอดภัยแล้วนะคะ ส่วนทางด้านของเลเช่เสมอกับยูเวนตุส 1-1 คืนวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 โรม่าแพ้อตาลันตา 0-2 จากนั้นไปดูตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 14 ค่ะณตอนนี้นาโปลีนำเป็นจ่าฝูงจากการลงแข่ง 14 นัดชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 32 แต้มนะคะอตาลันตาอันดับที่ 2 14 นัดชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 31 แต้ม อินเตอร์มิลานอยู่ในอันดับที่ 3 และฟิออเรนติน่าในอันดับที่ 4 ลงแข่งขันไป 13 นัดเท่ากันและมี 28 แต้มเท่ากันนะคะ ส่วนลาซิโออันดับที่ 5 มีอยู่ 28 แต้ม ยูเวนตุสอันดับที่ 6 ค่ะมี 26 แต้ม ขณะที่เอซีมิลานอันดับที่ 7 ค่ะมี 22 แต้ม โบโลญญาอันดับที่ 8 มี 21 แต้ม อูดิเนเซ่อันดับที่ 9 มี 17 แต้ม เอมโปลีอันดับที่ 10 มี 16 แต้ม ปาม่าอันดับที่ 11 นะคะมี 15 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 12 คือโตริโน อันดับที่ 13 กายารีค่ะมี 14 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 14 คือเจนัวนะคะ อันดับ 15 โรม่ามี 13 แต้ม อันดับ 16 เลเช่มี 13 แต้มเช่นเดียวกันค่ะ อันดับ 17 เวโรนามี 12 แต้ม อันดับ 18 โคโมมี 11 แต้มนะคะ อันดับ 19 มอนซามี 10 แต้ม และเวเนเซียอันดับที่ 20 มี 8 แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 14 มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป 12 ประตู ตามมาด้วยมาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานที่ยิงไป 9 ประตู มอยเซคีนจากฟิออเรนติน่าค่ะยิงไป 9 ประตูเช่นเดียวกัน อเดโมลาลุกแมนจากอตาลันตายิงไป 7 ประตู และริคาโดออโซลินีจากโบโลญญายิงไป 6 ประตู ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 15 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 อินเตอร์มิลานพบกับปาม่าในเวลา 24:30 น.อาตาลันตาพบเอซีมิลานในเวลา 2:45 น.คืนวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2567 เจนัวพบโตริโนในเวลา 21 นาฬิกายูเวนตุสพบโบโลญญาในเวลา 24 นาฬิกาโรม่าพบกับเลเช่ในเวลา 2:45 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ฟิออเรนติน่าพบกายารีในเวลา 18:30 น.เวโรนาพบเอมโปลีในเวลา 21 นาฬิกาเวเนเซียพบกับโคโมในเวลา 24 นาฬิกานาโปลีพบกับลาซิโอในเวลา 2:45 น.คืนวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 มอนซาพบกับอูดิเนเซ่ในเวลา 2:45 น.ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ